สวัสดีครับเพื่อนๆโลกออนไลน์วันนี้ก็พบกับผมฟ้าปริญญาสาพันธ์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ผับ REDSEED ฝั่งธนเป็นผับที่ มีชื่อเสียงก็อีกหนึ่งโครงการดีๆของ REDSEED นะครับเป็นโครงการที่ชื่อว่า REDSEED TV ครับผมแล้วก็โครงการนี้นะครับจัดทำขึ้นเพื่อให้เพื่อนๆโลกออนไลน์ได้รู้จัก REDSEED มากขึ้นว่าที่นี่เป็นยังไงสาวๆเขาเจ๋งแค่ไหนและกิจกรรมดีๆที่นี่มีทุกเดือนรับรองว่า ซีดแน่นอนครับผม ครับผมแล้วก็วันนี้กับ topic ที่เราตั้งขึ้นมาเป็นปัญหาโลกแตกของโลกออนไลน์กลางคืนนะครับสำหรับคนที่ท่องเที่ยวระหว่าง หล่อมอไซค์รุ่นแบบว่าขับสี่สูบเลยนะครับอ่าฮะกับอีกกลุ่มหนึ่งที่จะมาขอเบอร์ท่านผู้หญิงในคืนนี้ ขี้เหร่รถเก๋งเพื่อไม่หล่อแต่รวยอะไรประมาณนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับว่าที่นี่สาวๆที่นี่เขามีความคิดเห็นกับ topic ของเรายังไง เดี๋ยวเราไปตามสาวๆข้างในกันดีกว่าครับผมตามเลย
I had the time of my life, and I never felt this way before. And I swear this is true, and I owe it all to you.
ครับผมแล้วตอนนี้ผมก็ได้สาวๆที่มาร่วมกิจกรรมของเรากับ topic เด็ดๆของเรานี้ได้สองคนนะครับชื่ออะไรนะครับ
บี
น้องครับ
ชื่อเตยค่ะ
ครับวันนี้พี่ก็จะถามน้องบีน้องเตยว่าก่อนอื่นมาเที่ยว REDSEED บ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ
บ่อยแค่ไหนครับ
มากค่ะ
คิดว่าเสน่ห์ของ REDSEED คืออะไรครับผม
ผู้ชาย ผู้ชาย ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายเรามาเข้า topic ของเรานะครับระหว่างหล่อมอไซค์รุ่นรุ่นขับ bike มาเลยอ่าอีกคนหนึ่ง ขี้เหร่รถเก๋งไม่หล่อแต่มีตังอ่ะ อ่าน้องน้องไหนก่อนน้องเตยก่อน
ก็ขอเป็นขี้เหร่รถเก๋ง
ขี้เหร่รถเก๋งครับ
เหมือนกันค่ะ
ทำไมถึงเลือกขี้เหร่รถเก๋งครับ
ชอบดีไม่มีผู้หญิงแย่ง หล่อมันกินไม่ได้อะ
หล่อมันกินไม่ได้ครับฟังไว้ครับคุณผู้ชายฟังไว้นะครับว่าหล่อมันกินไม่ได้ครับ ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องบีกับน้องเตยมากครับรับของรางวัลจากร้านครับเป็นแผ่นซีดี มิกมันมากอันนี้ confirm เลยพี่ฟังวันละสามสิบกว่ารอบนั่นไงอย่าทิ้งนี่ครับแล้วก็เรามาดูความซีดของฉบับสองสาวนี่กันดีกว่าครับผม
สี สี
สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อหนิงค่ะ แอร์ค่ะ
อ่าน้องแอร์น้องหนิงวันนี้พี่จะมาถามเราว่า มาเที่ยว REDSEED บ่อยไหม
ก็บ่อยนะ ก็มีบ้างค่ะ
แล้วน้องคิดว่าเสน่ห์ของที่นี่คืออะไร
คือดีเจที่เปิดเพลงมั้งคะ แล้วก็คนที่มาเที่ยวส่วนมากจะแบบหน้าตาดี
เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าตาดีนี่คือยังไง
เนี้ย อย่างเงี้ย
แล้วผู้ชายเป็นไงผู้ชายนี่
ผู้ชายก็ก็ก็น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะโอเคน้อง แล้วน้องแอร์ล่ะครับ
ค่ะ ก็ดีเจเปิดเพลงตืดมากเพลงตืดมากเพลงตืดมากอะไรอย่างงี้
อ่ะเรามาเข้า topic ของเราเลย พี่จะถามว่าระหว่างหล่อมอไซค์กับอีกคนหนึ่งขี้เหร่รถเก๋งเราคิดว่าเราจะเลือกแบบไหนดี
เอาข้างในเอาหน้าก่อน หน้า
ก่อนอ่ะน้องแอร์ครับ
เอ้ยไม่ชอบคนหล่อ เออแล้วก็ไม่ชอบคนรวย ชอบหน้าที่ชอบหน้าที่ชอบ
ชอบหน้าเฮี้ยๆแล้วชี้มาทางผมครับ ครับและนี่ก็เป็นของรางวัลเล็กน้อยๆจาก REDSEED TV ที่จะมอบให้น้องสองคนนะครับ ขอบคุณครับ เอาไปเตยกันถึงบ้านเลย ครับก่อนจะลากันไปพี่อยากจะได้ยินคำว่าซีดในฉบับของแต่ละคนอ่าเริ่มที่น้องก่อน
ซีดอะ ซีอ่ะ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 
ครับแล้วตอนนี้ฟ้าก็อยู่กับผู้บริหารสุดซี้ดใจดีของเราแล้วครับ ที่เนรมิตโครงการนี้ขึ้นมา REDSEED TV เขาคือพี่เจ๋งครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวออนไลน์ทุกคนนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นก้าวแรกนะครับที่เราจะประชาสัมพันธ์กันผ่านทางสังคมออนไลน์นะครับ อยากจะบอกว่าทางร้านของเรานะครับ REDSEED นะฮะมีกิจกรรมดีๆทุกเดือนครับนะแล้วก็ สนุกทุกวันนะแล้วก็ที่สำคัญสาวๆแจ่มมาก
ครับแล้วเราก็ได้สาวๆอีกสามท่านนะครับอ่าไม่ทราบว่าชื่ออะไรกันบ้างครับผม
ชื่อเดียค่ะ
เอาค่ะ แอร์ค่ะ
มา REDSEED บ่อยไหมครับ
เออก็บ่อยค่ะ
บ่อยค่ะ
บ่อยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเข้า topic กันเลยนะครับ topic วันนี้พี่จะถามว่าระหว่าง หล่อมอไซค์แบบ กับอีกคนหนึ่งขี้เหร่รถเก๋งไม่หล่อแต่มีตังค์อะไร
เรื่องมอไซค์อ่ะ
ทำไมเรื่องมอไซค์
หนูชอบคอม หนูชอบคอม
อยากขอประโยคแบบซี้ดซี้ดขอท่าซี้ดซี้ดหน่อยอ่าให้สมกับแคมเปญ REDSEED TV ของเราหน่อยครับเอาเริ่มตรงนี้ก่อน
ซีดค่ะ
ซีค่ะ
ไปป้าป้านะซีด
นิ่งมากครับอ่าแล้วทาง REDSEED TV ก็มีของรางวัลนะครับเป็น ซีดีซีซีจาก REDSEED นะครับเขาบอกว่ามันมากครับฟังทุกวันเลยอ่าเอามามอบให้ครับ ครับเราก็ได้อีกสองสาวนะครับที่มาเข้าร่วมนะครับชื่ออะไรบ้างครับ
อ่าชื่อส้มค่ะ
น้องส้ม
แตงโมค่ะ
ครับส้มแตงโมพี่จะถามว่ามา REDSEED บ่อยไหม
บ่อยค่ะ
บ่อยมาก
เพราะอะไรถึงมาบ่อย
อยู่ใกล้บ้าน
เรามาเข้าคำถามกันเลยเข้าประเด็นเลยถ้าเกิดน้องส้มกับแตงโมเต้นอยู่แล้วมีผู้ชายสองคนเดินมาขอเบอร์เราระหว่าง หล่อมอไซค์ขับไว้มาเลยบึ้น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 กับอีกคนนึงขี้เหร่รถเก๋งอ่าไม่หล่อแต่มีตังค์น้องจะเลือกใคร
เอาแบบไม่หล่อมีตังค์ดีกว่า ไม่อยากขี่มอไซค์กลัวหัวฟู ไม่อยากขี่มอไซค์กลัวหัวฟู เหมือนกันค่ะเหมือนกัน มาเหมือนกันใช่ค่ะ
โอเคครับนี่คือความคิดเห็นของสองคนนี้นะครับครับแล้วเราก็ได้สาวสวยอีกหนึ่งท่านนะครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อน้องหญิงนะคะ
ครับแล้วก็วันนี้มี topic อยู่ สอง อย่างจะถามหญิงว่าถ้าเกิดน้องหญิงเต้นๆอยู่ แล้วมีผู้ชาย สอง คนมาขอเบอร์เรา ระหว่างคนแรก หล่อมอไซค์กับอีกคนหนึ่งไม่หล่อรถเก๋งเออมีตังค์เลยอย่างนี้ น้องหญิงคิดว่าน้องหญิงจะให้เบอร์คนไหนครับ
อ่าถ้าแบบเอาตรงๆเลยนะคะ ก็บอกว่าต้องเลือกข้อสองอะค่ะ
ทำไมเลือกข้อสอง
ดีกว่า เพราะว่า หล่อมันกินได้หรือเปล่า มันกินไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวสมัยนี้
อีกแล้วครับหล่อกินไม่ได้อีกแล้วครับผม ก่อนงั้นก็อยากฟังซีดในฉบับน้องหญิงได้ไหมครับ
ซีดซาดค่ะ
ครับแล้วเราก็มีของรางวัลนะครับ เป็นแผ่นซีดีซิดซีดจาก REDSEED ครับผมขอบคุณมากครับ ครับแล้วก็ตอนนี้ฟ้าก็อยู่กับทีมงานสุดยอดดีเจ Space Laser ของ REDSEED ที่นี่นะครับ แนะนำตัวหน่อยครับผม
อ่าชื่อดีเจตั้มนะครับ
ดีเจ Big Sexy ครับ
ดีเจ วาย โอ ดี ครับ
ดีเจตาลค่ะ
เอ็ม ซี เอมม่าค่ะ
เอ็ม ซี เซโร่ครับ
ดีเจ อี ที ครับ
ดีเจทีครับไหนๆก็นั่งแล้ว จะถามว่าบรรยากาศงานวันนี้มีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ก็วันนี้เราจัดกันชุดใหญ่อะครับ เต็มที่ครับ ไม่เมาไม่เลิกครับ
ไม่เมาไม่ มีสนุกกันนะฮะกับพวก dubstep นะฮะ electro นะฮะกับ ดี เจ อี ที นะฮะแล้วก็ วาย โอ ดี นะฮะทุกคนนะฮะทั้งพี่แท็กซี่ด้วยฮะจัดเต็มทุกคนนะที่นี่แน่นอนนะฮะ REDSEED ฮะ
Who's in your head? In your head? Mommy, mommy, mommy. Who's in your head? In your head? Mommy, mommy, mommy.
Grab, grab somebody sexy, tell 'em. Grab, grab somebody sexy, tell 'em. Grab, grab somebody sexy, tell 'em. Grab, grab somebody sexy, tell 'em.